อ้าวก็สวัสดีกันทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันเกม เอิ่ม Among Us กันแล้วนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็จะเปลี่ยนโหมดนะ ขอเป็น ฆาตกรแล้วกัน ทุกคนวันนี้เราจะเนียนนะ เอาล่ะทุกคนผมก็จะ มาเป็นอะไรดีนะบางครั้งมันก็หลอกผมเป็นลูกเรือนะ โอ้ยกูเป็นลูกเรือ โอ้กูเป็นอะไรดี เอิมลูกเรือธรรมดาแล้วกัน
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
เลือกง่าย ลูกเรือนี่แหละ ง่ายสุด ไป ผมจะไม่พูดกับใครทั้งนั้น จนกว่าจะถึงประชุม ไปทุกคนทำงาน ไฟดับ ทุกคนไฟดับ เอาละทีนี้ไป มันไม่เหมือนเกมอมอัดเฮ้ยอยาอยาอีสัตว์เอ้ย เกือบแล้วกู อ่า เรียบร้อย ว้ากูยังไม่ได้เอิมเลย เดี๋ยวทุกคนนะ เดี๋ยวเราพูดกับทุกคนก่อน ทุกคนคือคือเหมียวมาร้องเหมียวมาร้องเมื่อกี้ทุกคน <laughs> ทุกคนว้า
กลับมากับเราหน่อย
คุก เอาละทุกคน
เราหน่อย
ทุกคนเราไม่โดนโหวต อืม โอ้ย จุดอะไรหลายแท้ ไปกันต่อ เรามีใครมาจ้าเอ๋นะ ไอ้กล้วยนี่ มันชื่อว่า เกเด็กน้อย อย่านะ อย่า อีเหลือง โอ้ยสจุดเหนียงกระหลอกเกลือด โอ้ โอเคได้สักที ไม่ต้องห่วง เรารู้ อ้าว ไม่รู้อ่ะ อันนี้มันทำยังไงอ่ะ เราไม่รู้ ทำยังไงอ่ะ เราไม่รู้ อ๋อ ได้แล้วเหรอ โอ้ กูก็นึกว่าแต่อะไร โอ้ย กล้วย ตามกลัวหาพก ผมขอโทษนะครับที่ผมพูดคำหยาบ แต่ผมก็ต้องพูดจริงๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่ห้องเอิม ห้องกล้องวงจรกันนะครับ ห้องกล้องวงจรก็มี quest ให้เราทำนั่นนี่ ต่อไปเราก็ต้องไปห้องพยาบาล โอ๊ยว้า บักฮาขวแม่งทุกคนเราโดนกินน่ะ ทุกทุก โอ้ยบักข้างขัวด่ามึงเอ้ย ทุกคนเลิกเล่น ผมตายแล้วเลิกเล่น